นอกจาก Ford Mustang Mach-E ที่เป็นพลังงานไฟฟ้าล้วนรุ่นแรกของค่ายแล้ว Ford ก็ยังออกรุ่นหนึ่ง ซึ่งเชื่อว่าหลายคนอาจจะคิดแล้วแหละว่ามันยังไงก็ต้องทำ และนั่นก็คือ Ford Explorer อี วี ที่บอกเลยว่าพัฒนาจากรุ่นเดิมแบบหลายส่วนเลยทีเดียว แม้ว่าจะใช้ชื่อ Ford Explorer เหมือนกัน แต่พอเป็น อี วี ปุ๊บ ดีไซน์ทั้งหมดนั้นแทบจะเป็นคนละคันกันเลยทีเดียว เริ่มจากไฟหน้าที่มาเป็นแบบ แอล อี ดี ที่จะมีไฟหรี่แบบตัว L คว่ำตามเทรนด์ของสมัยนี้ พร้อมกับแถบสีดำเพื่อให้ดูเชื่อมติดกัน และแผงคำว่า Ford ที่จะเป็นแบบแผงสีเดียวกับตัวรถล้วน เพราะว่ารถ อี วี ไม่มีกระจังหน้าสักรุ่น มีแต่แผงตกแต่งเพื่อความสวยงามเท่านั้น ส่วนกันชนหน้าก็จะมีการตกแต่งด้วยสีเงิน แล้วก็ปรับลวดลายให้มันดูแข็งแกร่ง แต่ว่าอาจจะมีความอ่อนช้อยมากกว่าเวอร์ชันปกติที่เน้นดุดัน และแน่นอนว่าไฟตัดหมอกหน้าก็ต้องหายไปตามระเบียบ ซึ่งจะว่าไปแล้วรถ อี วี สมัยนี้ น้อยรุ่นนักที่จะมีไฟตัดหมอกหน้าเนาะว่าไหม สำหรับด้านข้างแน่นอนว่ากรอบกระจกจะคล้ายกับรุ่นปกติ เพียงแต่ว่าก็จะทำเส้นสีดำทึบเพื่อให้ดูกลมกลืนกันจากเดิมที่จะเป็นสีเงินนะ แล้วก็จะมีเส้นสายที่ยังคงแข็งแกร่งตามสไตล์ Explorer รุ่นธรรมดาอยู่ ส่วนโป่งล้อแน่นอนว่าก็ต้องทำเป็นแบบคิ้วร่องแยกออกมา แล้วก็จะมีคิ้วจริงๆ กับชายล่างที่ยาวต่อเนื่องกัน แถมบันไดข้างเพื่อให้ขึ้นลงสะดวกด้วย ส่วนล้ออัลลอยอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะเน้นต้านลมให้น้อยที่สุด ซึ่งขนาดนั้นคาดว่าน่าจะอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วขึ้น ส่วนด้านท้ายก็จะมาพร้อมกับลักษณะไฟท้ายเป็นแบบตัว N เลยก็คือ จะมีไฟท้าย แอล อี ดี มาที่จะมีเส้นสีดำมาเชื่อมโยง ซึ่งแนวนี้นะครับหลายค่ายก็ชอบทำกัน แล้วก็จะมีกระจกหลังที่ดูลาดลงอย่างเห็นได้ชัด ประตูท้ายแน่นอนว่าก็จะเกลี้ยงเกลากว่าเดิมเพราะว่าช่องใส่ใบทะเบียนย้ายไว้ที่ด้านล่าง เช่นเดียวกับกันชนหลังที่จะทำเป็นลวดลายที่ดูเป็นเอกลักษณ์ยิ่งขึ้น คำถามต่อมาก็คือ ในเมื่อทุกคนรู้จัก Ford Explorer ในฐานะ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่แล้ว แล้วทำไมในภาพมันดูเล็กๆ ใช่ครับ รถคันนี้มันเล็กกว่าเดิม สำหรับสีรถยืนพื้นด้วยสองสีก็คือสี Arctic Blue กับสี Blue My My สี Blue แบบนี้ไม่แน่ใจว่าจะเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินขึ้นอยู่กับว่า Ford จะใช้ชื่อกับแบบไหน แต่ถ้าเป็นแบบในรูปน่าจะเป็นแบบ Arctic Blue นะ เริ่มจากความยาวก็จะหดลง ห้าร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตรจะเหลือ สี่พันสี่ร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความกว้างหดไปอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลจะเหลือ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ความสูงหดไปอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิเมตร เหลือ หนึ่งพันหกร้อย มิลลิเมตร และฐานล้อจะหดลง สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร เหลือ สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร แน่นอนนะครับว่าประเทศยุโรปพื้นที่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนัก จึงทำให้ต้องใช้ Ford Explorer ที่มีขนาดย่อมลงมาหน่อย แต่อันนี้คือเวอร์ชัน อี วี ส่วนเวอร์ชันรถน้ำมันจริง ส่วนเวอร์ชันใช้น้ำมันก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ทำตลาดในยุโรปไหม อันนี้ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง เข้ามาที่ภายในห้องโดยสารแน่นอนว่าความ lean ของงานออกแบบนั้น ยังคงเป็นเอกลักษณ์สำหรับรถ อี วี อยู่เช่นเคย พร้อมกับไฟ Ambient Light ที่ให้ถึง สิบ สี ซึ่งอาจจะน้อยกว่าบางรุ่นที่ให้ถึง หกสิบสี่ สีนะ สิ่งที่เห็นกันอย่างชัดเจนเลยก็คือจอแสดงผลที่จะมีขนาดใหญ่สะใจถึง สิบห้า นิ้ว ใหญ่ยังไม่พอนะ สามารถตั้งได้ตามใจชอบก็คือว่าจะให้ลากไปกับคอนโซลหรือว่าจะตั้งตรงเหมือนกับรถยนต์สมัยนี้ก็ย่อมได้ ชุดเครื่องเสียง โทรศัพท์ ระบบปรับอากาศ และภายในรถยนต์ โดยจะมีหน้าจอที่เหมือนกับสมาร์ทโฟนเลยใช้งานอะไรต่างๆได้สะดวก เพราะระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync Move ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันใหม่ที่อัปเกรดมาอีกด้วย แต่ยังไม่ถึงขนาดว่าจะใส่ Google มาให้เหมือนกับ Volvo และ Honda Accord โฉมล่าสุด ส่วน Apple CarPlay กับ Android Auto ไม่ต้องสงสัยครับ ยังไงก็ต้องให้มาอยู่แล้วล่ะ ทั้งนี้ถ้าเกิดว่าสังเกตตรงกลางดีๆ จะพบว่าแท่งที่ยื่นออกมา มันก็จะเป็นแท่งลำโพง ซึ่งจะให้การกระจายเสียงที่ดีกว่า แต่โดยรวมนั้นไม่แน่ใจว่าจะอยู่ที่กี่ตัว ส่วนมาตรวัดไม่ต้องสืบครับ ดีไซน์นั้นก็จะมาพร้อมกับจอเล็ก ซึ่งจะมีขนาด ห้า นิ้ว เป็นแบบสีที่บอกข้อมูลพื้นฐานครบครัน และพวงมาลัยสามก้านที่จะมีการปรับปุ่มให้มาเป็นแบบสีดำเงา และดีไซน์ที่มาเป็นแบบหกเหลี่ยม ซึ่งปกติก็จะเป็นแบบดีไซน์ที่เป็นแบบวงกลมที่หลายคนคุ้นเคยกันนะ โทนสีที่ใช้นั้นก็จะเป็นโทนสีดำตัดสีเทา ซึ่งจะมีการบุด้วยวัสดุนุ่มตามระเบียบสำหรับออปชั่นความสะดวกสบายบอกเลยว่าก็ให้มาแน่นเต็มพิกัดเลยตั้งแต่ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติที่สามารถแยกฝั่งได้ แล้วก็จะมีช่องเก็บของอเนกประสงค์ที่เรียงกันเป็นแบบสามช่องเลย ช่องหน้าก็ไว้สำหรับใส่โทรศัพท์ที่สามารถชาร์จไร้สายได้ถึงสองเครื่อง ถ้าเป็นรุ่นทั่วไปก็ได้แค่เครื่องเดียว แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้สองตำแหน่ง แต่ไม่แน่ใจว่าปรับอุณหภูมิได้หรือไม่ พร้อมกับกล่องเก็บของขนาดใหญ่โตมาก ซึ่งทาง Ford เคลมว่าสามารถใส่โน้ตบุ๊กที่มีจอใหญ่ถึง สิบห้า นิ้วได้หนึ่งเครื่องสำหรับตัวเบาะนั่งเองแน่นอนว่าก็จะหุ้มด้วยหนังทั้งตัว แล้วก็จะมีการกัดลายเพื่อให้ดูแปลกตาขึ้น พร้อมพนักพิงศีรษะที่เป็นแบบติดตาย และตรงกลางนั้นก็แน่นอนว่าไฟ ambient ก็ต้องให้มาด้วยเช่นกัน โดยจะมีทั้งฮีตเตอร์สำหรับเบาะนั่ง และเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆก็จะมีทั้งฮีตเตอร์สำหรับเบาะนั่งคู่หน้า เบาะคนขับที่จะมีฟังก์ชันนวดและปรับไฟฟ้าได้ทั้งสองฝั่งเลย และถ้าสังเกตด้านบนจะพบว่าหลังคานั้นก็จะมาเป็นแบบ panoramic moonroof ซึ่งแน่นอนว่าลักษณะกระจกแบบนี้อาจจะใช้ความเข้มในการปรับแสงการเข้าออกเหมือนกับ Lexus อาร์ แซด หรือ อาร์ ซี ก็เป็นได้สำหรับเบาะนั่งแถวที่สามแน่นอนว่าสามารถพับเรียบได้ และพอพับเรียบปุ๊บสามารถใส่ของได้ถึง สี่ร้อยห้าสิบ ลิตร พร้อมไฟส่องสว่างมาให้แยกต่างหาก แม้ว่าเบาะแถวกลางนั้นยังไม่มีภาพหลุดออกมาแต่คาดว่ามีที่พักแขนและก็สามารถเจาะรูได้ถ้าเกิดดูจากตามภาพนะระบบความปลอดภัยแน่นอนว่า Ford ก็จะติดตั้ง Ford Co-Pilot สามหกศูนย์ ซึ่งจะมีการใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับถึง สิบสอง ตัวเป็นแบบอัลตราโซนิก กล้องก็จะมี ห้า ตัวและเรดาร์ก็จะมี สาม ตัว ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันทุกย่านความเร็ว ระบบเตือนการชนทั้งหน้าและหลังที่สามารถเบรกอัตโนมัติได้ แล้วก็ระบบช่วยตบรถให้เข้าเลน ไฟหน้าที่เป็นแบบ Matrix แอล อี ดี แบบเดียวกับ Ford Ranger โฉมใหม่ แล้วก็จะมีระบบเตือนมุมอับด้านข้างขณะถอยหลังและกำลังลงจากรถ พร้อมกับช่วยเปลี่ยนเลนรถให้อัตโนมัติ ส่วนการถอยจอดก็จะมีระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติพร้อมเซ็นเซอร์และกล้องมองภาพรอบคันมาให้เป็นมาตรฐานอีกด้วย ส่วนขุมพลังมีให้เลือก สาม แบบ สาม สไตล์ บอกเลยนะครับว่าสเปคนั้นยังมาไม่ครบนะ เพราะว่ายังขาด detail บางอย่างไป โดยจะมีทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าล้อหลังที่มีกำลังถึง ห้าสิบห้า กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง แรงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า วิ่งได้ไกลสุด สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี หรือเปล่านะ ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าล้อหลังเหมือนกัน แต่ก็จะมีการอัปเกรดมอเตอร์ให้แรงถึง แปดสิบสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง แรงม้าก็ต้องเพิ่มขึ้นครับ เป็น สองร้อยแปดสิบหก ตัว วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และมอเตอร์เดียวกันก็จะมีเวอร์ชันขับเคลื่อนสี่ล้อด้วย โดยจะมีกำลังสูงสุดถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้า วิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร ลดลงมาหน่อยเพราะว่าต้องแบกรับภาระทั้งมอเตอร์หน้าและหลัง ส่วนการชาร์จนั้นรองรับชาร์จเร็วสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ส่วนชาร์จธรรมดาคาดว่าน่าจะเป็น สิบเอ็ด กิโลวัตต์ เหมือนกับรถยนต์ทั่วไป แต่ทั้งนี้นะครับยังมีข้อสงสัยว่าแรงบิดจะอยู่ที่เท่าไหร่ ต้องรอสเปคจริงอีกทีหนึ่งสำหรับรุ่นย่อยก็จะมีให้เลือกทั้งสองแบบก็คือแบบธรรมดาและแบบพรีเมียม อุปกรณ์แบบละเอียดนั้นยังไม่ทราบแน่ชัดว่ามันคืออะไร ส่วนราคาแน่นอนนะครับว่าจะประกาศในภายหลัง ส่วนพื้นตัวถังนั้นไม่ต้องสืบครับ เอามาจาก เอ็ม อี บี Platform ซึ่งจะใช้แบบเดียวกับ Volkswagen ไอ ดี โฟร์ นั่นเอง อย่างไรก็ตามนี่คือข้อมูลเบื้องต้นของ Ford Explorer ซึ่งจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงบ้างค่อยมาว่ากันอีกทีนึง และเมืองไทยนั้นอาจจะเอาเข้ามาขายหรือเปล่ามันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าสู่ยุค อี วี อะไรก็ตามที่จะเป็น อี วี ก็มีความเป็นไปได้กันทั้งนั้นแหละ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ